สวัสดีครับ วันนี้ผมนายเฉลิมชนกองแก้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอบทความเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพไอศกรีมกัญชา ชื่อนักวิจัย รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์ สรกนก วิมลมั่งคั่ง หน่วยงาน ภาควิชาเภสัชเวชและเภสัชพฤกษศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร ไอศกรีมกัญชาของคณะเภสัชศาสตร์จุฬา เป็นต้นแบบของผลิตภัณฑ์ของกัญชาที่มีการควบคุมคุณภาพได้มาตรฐานแตกต่างจากอาหารที่มีส่วนผสมกัญชาตามท้องถิ่นตลาดทั่วไป ไอศกรีมกัญชาจุฬาลงกรณ์มีมีสามสูตร สูตรแรกคือกัญชาล้วน สองคือกัญชาผสมชาเขียวโฮจิชะ และอีกสูตรคือกัญชาผสมชามัทฉะ ทั้งชาเขียวโฮจิชะ และมัทฉะที่มีกลิ่นคล้ายกัญชาอยู่แล้ว พอนำมาผสมกันก็ลงตัว รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์สรกนกกล่าว โดยกรรมวิธีการทำไอศกรีม เริ่มจากกระบวนการเตรียมวัตถุดิบการหมัก ซึ่งควบคุมคุณภาพของการปลูก แล้วนำมา สำหรับเคล็ดลับของไอศกรีมกัญชาจุฬาอยู่ที่การตากและวิธีพิเศษที่ยังคงกลิ่นเฉพาะของกัญชา จากนั้นจึงนำมาบดให้เป็นผง แล้วจึงนำไปผลิตเป็นไอศกรีมกัญชาออกวางจำหน่าย อาจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์วรา วราลี ยอดสุยอดสุรางค์ กล่าวเสริมว่าไอศกรีมกัญชานี้ได้ผ่านการควบคุมปริมาณสาร ที เอช ซี ไม่ให้เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้จุฬายังจำกัดผู้ซื้อต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี พร้อมระบุโรคที่ผู้ป่วยไม่ควรรับประทาน ไอศกรีมกัญชาล็อตแรกมีเพียง ห้าร้อย กระปุกวางจำหน่ายที่ร้าน เฮลเพลสบาย ดับเบิลที ของสมาคมนิสิตเก่าเภสัชศาสตร์จุฬา และในอนาคต คณะเภสัชศาสตร์จุฬามีโครงการจัดอบรมการทำไอศกรีมกัญชาให้แก่ผู้ที่สนใจด้วย และเหตุผลที่เลือกบทความวิจัยนี้ก็เพราะว่า กัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าทางตลาดสูงมาก และด้วยคุณค่ามหาศาลทางด้านการแพทย์ สุขภาพ โภชนาการ ความงาม ขออภัยที่สละเวลาในที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ